สวัสดีครับ
นี่หัวแต่ตับหมดแล้วนะ
ครับไม่เป็นไรก็หลังจากที่เราวันนี้อยากจะกินซอยจุมาหลายวันครับวันนี้ก็ได้สำเร็จ กิจกรรมพาครอบครัวมานอน เนี่ยแม่ครัวเรากำลังจัดเตรียมซอยจุ นี่อะไรอะผ้าขี้ริ้ว นี่ครับ จัดจานอยู่ครับตอนนี้ พร้อมด้วยอ่ากับเลือดดิบแล้วก็ขี้เพี้ยเนี่ย จะอร่อยแล้วครับมื้อนี้ครับผมก็เป็นกิจกรรมครอบครัววันหยุดแล้วก็อีกอย่างก็ตรงกับวัน Happy Birthday ของป้าหนูด้วยครับของแม่ครัวเรานะครับผม Happy Birthday ครับผมนี่เราซื้อเนื้อมามันก็โอเค ก็เป็นเนื้อลวกครับผมเนื้อลวก เสร็จเสร็จ
ได้การ์ดรุ่นใหม่ด้วย
สุดยอด หลังจากที่แม่ครัวของเราทำเสร็จแล้วก็ก็เอามาวางบนหน้าเราแล้วมาต่อหน้าเราแล้วตอนนี้เราก็มาพร้อมจะเด็กครับผม นี่ครับซอยจุสวนสอสังครับผม นี่ครับมีเลือดมีขี้เพี้ย ก็คือมีเนื้อสดๆนะผมมีผ้าขี้ริ้วมีตับแล้วก็เครื่องเคียงก็มีพริกมีกระเทียมครับผม น้ำจิ้มสูตรสอสังแม่ครัวสอสังพร้อมด้วยเนื้อที่เราซื้อมาเหลือๆซื้อมาเกินเราก็มาลวกเป็นลวกจิ้ม มีผักนอแล้วก็เราจะเริ่มกัน เอาใบหัวพานะครับ อือหือ อร่อยเซ็ตแน่นอนครับใส่ไปเลยครับหัวพา เอาเนื้อหยิบเนื้อครับหยิบเนื้อหยิบ ผ้าขี้ริ้วใส่เอาตับใช้มือเลยครับอือหือ เนี่ยตับสดๆนะผม พร้อมด้วย พริกเนี่ยหยิบพริกใส่ด้วยกระเทียม อ่าแล้วก็ราดด้วยอะไรอ่ะ เนี่ยราดด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเยอะๆน้ำจิ้มก็ให้มันพูนไปเลยให้มันเปรี้ยวให้มันอร่อย ตามด้วยเลือด เลือดเลือด เนื้อแดงๆ ขี้เพี้ยรสชาติขมๆนิดๆแล้วแต่คนชอบ เสร็จแล้วหน้าตานี่ครับผม สุดยอด อาย ของสดนะครับผมมันอร่อย อร่อยผมกินเลยถ้าน้ำมูกไหลคือผมจะสุดยอดว่าของมันคือการันตีว่ามันต้องอร่อยแน่นอน ครับผมของสดจะมีความหวานความมันแล้วก็เลือดจะทำให้ มันกินแล้ว ไม่ไหวแล้ว อืม อืม อืมมัน เต็มปากเต็มคำ ครับผมเดี๋ยวตามด้วยเนื้อ เนื้อลวก กับน้ำจิ้มที่สุดยอดเผ็ดครับผมเน้นเผ็ด น้ำล้างคอ ก็เนี่ยครับผลของการที่ว่าความอยากแดกความอยากกิน ครับผมถ้าคิดจะจะแดกอยากจะกินครับผมอย่ารอช้าถ้ารอช้ามันจะไม่อร่อย หามาเลย หามาแล้วก็ทำเลยครับทำวันซื้อตอนเช้าทำตอนเย็น เพราะว่าไปซื้อตอนเย็นแล้วมันจะอีกอย่าง มันก็แล้วแต่ว่าของมาสดไม่สดแต่ที่สำคัญที่สุดเรากินดิบๆของต้องสด แต่ที่ ที่สำคัญที่สุดคืออย่ากินบ่อยเพราะมันจะเป็นสุขภาพ มันจะเป็นจุดอ่าถ้าว่าเชื้อโรค ของดิบมันจะเชื้อโรคจะไม่ตายครับผมก็ให้ควรระวังเตือนสวัสดีครับ สุดยอด เอา เดี๋ยวกระเทียมไม่หมดกระเทียมนี่เหลือ นี่มีอย่างเหลือแต่กระเทียมนี่นี่เลย นั่นมันมันหนุ่มมันหอมอยู่ลูกมันว่านใช่ไหม มันว่านมัน มันไม่เปิดว่าอมไงลูกมันมันว่านมัน